เอาเฮ้ยเต็มที่นะอัดวิดีโอ
ไอเน็ตพยายามจะเข้าฝั่งให้ได้อะ
เปาลงมาดิ
เพื่อน
ไม่เพื่อนอ่ะ กลัว
อะไร
ก็นี่ไง
ไอ้ครบ ขึ้นมาดิครบ
ไปเรียกมันทำไมเดี๋ยวนี้
ขึ้นมาขึ้นมาลุกขึ้นมาตกใจหมด
คกอะ
อืม
ไหนคก
ขึ้นมา
อะไร อ๋อขึ้นมาแล้ว มันรอน้ำตั้งนานแล้ว มาที่เดิม
น้ำเริ่มมาแล้วนะเฮ้ย
ฮะ
น้ำเริ่มมาแล้ว
มานานแล้วลุงต้น
มาตามบ้องแล้วนะ
เฮ้ยอ่านหนังสือไม่ออกแล้วตอนเข้ามา ห้ามเล่นน้ำตกปลา ได้ตกปลากันเปล่า เออเล่นไป อะ <laughs>
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มึงจะตะโกนหาอะไรนะ
นี่นะคะ หนูมาหนูยังไม่ได้ลงไปเล่นเลยค่ะ
โตเหล
ไม่ได้ลงไปทำอะไรเลย
โตเหล
เออ
เดินมาก็
เป็นไรนะ ได้เล่นปะ
ไม่ได้เล่นค่ะ
เออกูเชื่อมึง
ไม่ได้เล่นเลยนะ
เออกูเชื่อมึง
วันนี้ไม่ได้เล่นข้างในเลย พี่เจ้ามาหางมหอยน่ะ
น้องนายพอแล้วลูกอย่าเข้าลงอย่าลงไป
เอ้ยนี่ดูความจริง
อย่าสะบัดไปทั่วเดี๋ยวเข้าตา
เจ้างมหอย เฮ้ยพี่เจ้างมหอยกัน เจอหอยยัง
ล่องที่ว่าล่องอะไรวะ <laughs> ไม่เหลือละ
เฮ้ยระวังปิงเลย
อยู่ตรงไหนวะน่ะอะไร มันอยู่ตรงไหนวะ
เอ้ยตอนลงไม่เท่าไหร่ตอนขึ้นนึกถึงด้วย ตอนขึ้นก็ไม่เท่าไหร่นึกถึงตอนตื่นนอนพรุ่งนี้ด้วย มันกว้างใหญ่จริง
ลึกกว่าเดิมเลยทีนะ
มันจะเป็นอะไรแค่เยี่ยวอีนางหยก
ระวังเข้าตา
เล่นกับแม่เลย
นาย
โย่ โอ้ย
พอละพอละไป
ลึกกว่าเดิมอีก
ไอ้เกอเอาที่มาไปดิ
มันมีไม้อยู่พี่เนท
ไม่รถไปเองไม่ต้องกลัว
ดูดีๆ เนี่ย
ตัวอะไรก็ไม่รู้
มันจะปลาตีนก็ไม่ใช่ ตัวเหี้ย เกอมาอีกดิ เกอมาอีกดิ
มาให้ถึงดิ
เมื่อกี้เนี่ย
มึงเดินที่มาให้ถึงดิ
มาอีกดิ โอ้โหหนูอะ
แหมนี่รู้ตัว
โน่นตัวที่สองตัวที่สอง
มันไม่ได้มาตัวเดียวนะ นั่นเหี้ยตัวที่สองนั่นมันคานลงไปเรียกเพื่อนมาแล้ว
เฮียเฮีย
เฮียลงน้ำ
ดู นี่พยายามลากเรือหนีเหี้ย
เดชจะเอาเรือมาทำไมอะเดช
เฮ้ย
แม่ครับแม่
พยายามดู
ไม่สงสัยว่ามันจะเอาเรือมาทำไมมัน
เน็ตพยายามลากเรือหนีเหี้ย
เฮ้ย
เลยเนี่ยเอาเรือมาจนได้น้ำเต็มเรือเลย
พี่เนทเอาดึง น้ำเข้า
นอกจากเฮียแล้วก็ยังมี
นู้นน่ะไปล้างตัวตรงนู้นน่ะมุมนู้นน่ะนะ
แรดด้วย เกิดอีกแล้วกู
จะเอาขึ้นมาทำไมกันวะน่ะ
แล้ว
เออแล้วจะอาบน้ำตรงไหนอ่ะ
ตาลง นู้นน่ะล่องตรงประพิษนู้นน่ะ
ทำไมต้องย่องแบบนั้นน่ะ
ไอ้นายแล้วกางเกงในมึงสีขาวด้วยนะไอ้นาย
นู่นล่องแห้งๆแล้วเนี่ยหนู นู่นล่องแห้งๆนู่นตรงป้าพิษอ่ะ นาย
ด้านคนอับใจ
ไหน
โอ้ยได้
มา
เฮ้ย เร็ว โอ้ยเอาแล้ว มาพี่เนทเอาเรือเข้า ได้แล้ว
เปรมขึ้นมาทางนี้
ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วโอ้ที่คอน
อ้าว
ทำไมคนมันทิ้งมัน
เขาเขียนว่าอะไร ห้ามเล่นเรือเน็ต
เราไม่เหลือแล้วแหละ เราไม่ทันแล้ว
เออพอ